อริยสัจสี่สำหรับความเป็นอริยบุคคล ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุพูดถึงความเป็นเทพเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในกรณีนี้สงัดแล้วจากกาม และสงัดแล้วจากสิ่งอันเป็นอกุศลทั้งหลาย บรรลุฌานที่หนึ่ง ซึ่งมีวิตก วิจารมีปีติและสุข อันเกิดแต่วิเวกแล้วแลอยู่ เพราะสงบวิตกวิจารเสียได้ บรรลุฌานที่สอง อันเป็นเครื่องผ่องใสแห่งใจในภายใน ทำให้เกิดสมาธิมีอารมณ์อันเดียว ไม่มีวิตก ไม่มีวิจารมีแต่ปีติและสุข อันเกิดแต่สมาธิแล้วแลอยู่ เพราะความจางไปแห่งปีติ ย่อมอยู่อุเบกขา มีสติสัมปชัญญะ เสวยสุขด้วยกาย บรรลุฌานที่สามอันเป็นฌานที่พระอริยเจ้ากล่าวว่า ผู้ได้ฌานนี้เป็นผู้อยู่อุเบกขา มีสติอยู่เป็นสุขดังนี้แล้วแลอยู่ เพราะละสุขและทุกข์เสียได้ และเพราะความดับหายไปแห่งโสมนัสและโทมนัสในกาลก่อน บรรลุฌานที่สี่อันไม่มีทุกข์ไม่มีสุข มีแต่ความที่สติเป็นธรรมชาติ บริสุทธิ์เพราะอุเบกขาแล้วแลอยู่ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุพูดถึงความเป็นเทพย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้แล ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุพูดถึงความเป็นพรหมเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในกรณีนี้แผ่จิตอันประกอบด้วยเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา สู่ทิศที่หนึ่ง ทิศที่สอง ที่สาม และที่สี่ โดยลักษณะอย่างเดียวกัน ตลอดโลกทั้งสิ้น ในที่ทั้งปวง ทั้งเบื้องบน เบื้องต่ำ และด้านขวาง ด้วยจิตอันประกอบด้วยเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา อันไม่มีเวร ไม่มีพยาบาท เป็นจิตกว้างขวาง ประกอบด้วยคุณอันใหญ่หลวงหาประมาณมิได้แล้วแลอยู่ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุพูดถึงความเป็นพรหมย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้แล ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุพูดถึงอาเนญชาเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในกรณีนี้ เพราะผ่านพ้นการกำหนดหมายในรูปเสียได้โดยประการทั้งปวง เพราะความดับแห่งการกำหนดหมายในอารมณ์ที่ขัดใจ และเพราะการไม่ทำในใจซึ่งการกำหนดหมายในภาวะต่างๆเสียได้ เข้าถึงอากาสานัญจายตนะ อันมีการทำในใจว่าอากาศไม่มีที่สิ้นสุดดังนี้แล้วแลอยู่ เพราะผ่านพ้นอากาสานัญจายตนะเสียได้โดยประการทั้งปวง เข้าถึงวิญญาณัญจายตนะ อันมีการทำในใจว่าวิญญาณไม่มีที่สิ้นสุดดังนี้แล้วแลอยู่ เพราะผ่านพ้นวิญญาณัญจายตนะเสียได้โดยประการทั้งปวง เข้าถึงอากินจัญญายตนะ อันมีการทำในใจว่าอะไรอะไรไม่มีดังนี้แล้วแลอยู่ เพราะผ่านพ้นอากินจัญญายตนะเสียได้โดยประการทั้งปวง เข้าถึงเนวสัญญานาสัญญายตนะแล้วแลอยู่ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุผู้ถึงอาเนญชาย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้แล ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุผู้ถึงความเป็นอริยะเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในกรณีนี้ย่อมรู้ชัดตามที่เป็นจริงว่าทุกข์เป็นเช่นนี้เช่นนี้ ย่อมรู้ชัดตามที่เป็นจริงว่าเหตุให้เกิดทุกข์เป็นเช่นนี้เช่นนี้ ย่อมรู้ชัดตามที่เป็นจริงว่าความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นเช่นนี้เช่นนี้ ย่อมรู้ชัดตามที่เป็นจริงว่าข้อปฏิบัติเครื่องให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นเช่นนี้เช่นนี้ดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุผู้ถึงความเป็นอริยะย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้แล